คือถนนเส้นผ่ากลางหมู่8นะครับ ระหว่างถนนเส้น346นะครับพลดำริ จากบางเลนไปกำแพงแสนเนี่ยมันจะมีแยกไผ่คอกวัวครับ พอเลี้ยวเข้ามาเนี่ยมันจะสามารถทะลุไปอำเภอดอนตูม โดยที่ไม่ต้องผ่านถนนเส้นหลักเส้นนี้เป็นเส้นรอง คือ สามารถที่จะ ขนแอบลำเลียง เพราะว่าตอนกลางคืนแต่ก่อนเนี่ยเส้นนี้แทบจะ ไม่มีคนสัญจรผ่านไปมามันมืดมาก
ก็จะมีคนที่ สัญจรผ่านไปมาเยอะแล้วก็ปรากฏว่า มีการโดนจับ ในพื้นที่นี้เยอะ ทางปปส.ก็เลยมองว่าเป็นการแพร่ระบาดในพื้นที่ ยาเสพติดเป็นการชี้เป้ามาให้ จัดการ ทำชุมชนยั่งยืนเพื่อบำบัดยาเสพติด ก็ทางผู้ใหญ่ก็จะตกใจมากว่าเอ๊ะทำไมเขา คือจังหวัดนครปฐมในอำเภอบางเลนมันมีตั้ง100 กว่าหมู่บ้านทำไมต้องเลือกหมู่บ้านเขาเขารู้สึกว่าเป็นแบบเหมือนเป็นตาบาปหมู่บ้านเขา เขาก็รู้สึกไม่ดี แต่ก็เลยบอกว่าเนี่ยเมื่อมันเป็นอย่างนี้เราก็ถือว่าโอกาสเนี่ยเป็นโอกาสวิกฤตเนี่ยเป็นโอกาสอันดีแล้วกันที่เราจะได้มาช่วยปัด ฝาดบ้านเราให้เรียบร้อยซึ่งผู้ใหญ่ท่านก็บอกโอเคแล้วก็พร้อมที่จะดำเนินการก็หลังจากการที่ไปเปิดใจแล้วก็ทำความเข้าใจกับเขาเนี่ยก็เขาก็โอเคกับเราก็ ตกลงว่าเราร่วมมือร่วมใจกันทำก็ โชคดีที่มีผู้ใหญ่มานะ ท่านเป็นผู้ใหญ่หมู่8นั่นก็ พร้อมที่จะทำก็อยากจะให้หมู่บ้านตัวเองปลดล็อกไม่ให้เป็นหมู่บ้านสีแดง แล้วท่านก็ช่วยในการระดม คนในชุมชนที่เป็นผู้นำชุมชนธรรมชาติมานั่งปรึกษาหารือกัน
ผู้นำของแต่ละคุ้มขึ้นมา เป็นประธานคุ้มเป็นรองประธานเป็นอะไรแล้วก็คือให้คนพวกนั้น มาประชุมกับเรานั่งประชุมกัน โดยเราได้ตกลงกันว่าเราในหมู่บ้านเราเนี่ย เราจะตรวจฉี่ ทุกคน ตั้งแต่อายุ15 ปีขึ้นไป พอตกลงว่าตรวจปุ๊บ ผมตรวจเป็นคนแรก ผมเอาลูกเอาเมียตรวจต่อหน้าสาธารณชน คือลูกผมเป็นผู้ชายก็ไม่ได้ถืออภิสิทธิ์ คือเราทำให้คนที่เขาใช้ยาเนี่ย เขาจะไม่ได้กดดันว่าเราเนี่ย ไปเอาผิดกับเขาพอตรวจแล้วก็มีคนในชุมชนเราเนี่ยที่ใช้ยาเนี่ย เดินเข้ามาเลย บอกว่า ผมไม่ตรวจนะ ผมใช้ยา จะเอาผมไปไหนก็เอาไป จะทำไงก็ได้คือเข้ามายอมรับกันแบบ บ้านๆเลยก็คือ เดินมาว่าใช้ยา แล้วก็เขาเองก็เปิดเผยแล้วเขาก็ ยกมือไหว้ทุกคนทำให้เขาเนี่ย มีค่าเดินบนถนนได้ ปกติคือเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังให้โอกาสกันอยู่ก็คือมาทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็กลายเป็นคนพวกนี้ก็กลายเป็น เหมือนมีโอกาส ได้กลับตัวกลับใจแล้วก็เดินบนถนนสาธารณชน
ทีมทำงาน เราเข้าใจว่าทีมทำงานก็คือมนุษย์ทุกคนที่ลงไปทำงานใช่ไหมคะแต่ที่นี่ไม่ใช่ทีมทำงานคือเราดึงคนไข้ยาเสพติดนี่แหละเป็นคนทำงานที่สำคัญเพราะว่าถ้าไม่มีท่าน เราไปต่อไม่ได้เราจะให้ความสำคัญกับเขามากๆว่าขอบคุณเขาที่เขาเข้ามา ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญค่ะ แล้วตอนแรกๆเนี่ยเขาก็ยังรู้สึกกลัวอยู่ว่าชุมชนจะให้โอกาสจริงๆหรือเปล่าเราก็เริ่มปรับพฤติกรรมโดยการบำบัดทีละคนก่อนจนเขารู้สึกไว้วางใจเราก็เริ่มถามเขาว่าสะดวกที่จะบำบัดเป็นกลุ่มพร้อมกันหรือยังแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือทุกครั้งที่เราประเมินเนี่ยค่ะเราประเมินเป็นกิจกรรมไม่ใช่แค่แบบสอบถามอย่างเดียวค่ะเราประเมินไม่ว่าจะเป็นในการคีบไข่คีบมะนาวหรือแม้กระทั่งการเป่าถุงมือเพื่อเทสระบบร่างกายว่าร่างกายเขาเป็นอย่างไรบ้างในเชิงพื้นที่เพราะเราบำบัดกันที่นี่นะคะแล้วไม่เอาคนไข้ไปโรงพยาบาล
คือป้องปรามอาจจะไม่ได้แค่ชั่วขณะแต่เราอยากจะให้เห็นว่า ในชุมชนเขาเนี่ยเขาต้องมีส่วนรับผิดชอบในชุมชน แล้วตัวชุมชนเนี่ยเข้าใจปัญหามากกว่า ตัวชุมชนจะรู้ในบริบทในสังคมเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดเราจับจะใช้มาตรการป้องกันเนี่ยที่เราแบบเจอแล้วจับเจอแล้วจับ มันไม่การแก้ไขเหมือนว่าเอาคนไปลงโทษแต่ไม่ได้เอากลับมาสังคม เขาก็กลับมาก็โดนตาหน้าว่าเป็นผู้ติดยาอย่างนี้เราก็อยากจะให้ชุมชนเนี่ยช่วยกันดูแลกันเอง ซึ่งที่นี่ก็โชคดีที่ว่าชุมชนเขา ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วก็รูปแบบของที่ผ่านมา เราจะใช้คำว่ารัฐมอบหมายเช่นตำรวจก็มีนโยบายอย่างนี้ก็มาทำอย่างนี้ ทำเสร็จแล้วคุณก็ไปสาธารณสุขคุณมาทำแล้วคุณก็ไป ซึ่งตัวชุมชนที่เขาเป็นคนในชุมชนจริงๆเขาไม่มีสิทธิ์ออกแบบหรอกว่าเขาต้องการยังไงบริบทสังคมเขาเป็นยังไงเขาไม่ได้ออกแบบ แต่ตัวเนี้ยที่ตัวที่เราทำกันทุกวันเนี้ย เราเอา ความคิดมาขายเขาว่าเนี่ยเราจะทำแบบนี้แบบนี้นะ ชุมชนต้องการอะไรเพิ่มไหมเขาบอกเขาอยากได้เป็นแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวระยะสั้นเราทำไปแล้วระยะกลางเขาอยากให้เจ้าที่ตำรวจ อย่าทิ้งเขา อยากให้เจ้าพนักงานพวกสาธารณสุขอะไรอย่าทิ้งเขาให้เข้ามาดูเขาบ้างอย่างนี้ เราก็เลยทำว่างั้นไม่เป็นไร ทางผมแม้แต่สิ้นสุดโครงการไปแล้วเนี่ย ก็จะมีเจ้าที่ตำรวจลงมาดูแล
ดีเพราะว่าทุกคนเริ่มตื่นตัวพอมีอะไรอย่างเงี้ย เราออกเสียงตามสายชาวบ้านก็เริ่มตระหนกเริ่มรู้ ที่เราคุยกันว่าเราทำมาเนี่ยเราไม่ได้มองว่าประสบความสำเร็จนะเรามองว่าให้คนในชุมชนเนี่ย ได้ตื่นตัว ได้รู้ อย่างน้อยที่ผมทำ ในชุมชนยังไงไม่รู้แต่คนในครอบครัวผมก็รู้ว่า เราได้ทำแล้วคือไม่ต้องไปมองคนอื่นทุกคนแค่ระวังคนในครอบครัวตัวเองก็ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จแล้ว
สิ่งที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนคือว่าตัวผู้เสพเนี่ยจะไม่แอบละ เวลาเขามีปัญหาเขาเดินเข้ามาพบชุมชนเลยว่า ผมต้องการอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็อยากให้ช่วยยังไง เมื่อก่อนเนี่ยเราจะรู้ว่าเวลาคนติดยาเสพติดก็เหมือนกับเป็นคนปลีกวิเวกอยู่คนเดียวชุมชนไม่รับรู้แต่ตอนนี้ชุมชนก็จะรับรู้ แล้วก็ประคับประคองเขา เขาก็ไปไหนมาไหนเขาสะดวกสบายขึ้น แล้วก็ที่จากที่ สอบถามพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ที่นี่เขาบอกว่าเขารู้สึกชุมชนดีขึ้นครับแล้วก็ เรื่องปัญหาอาชญากรรมก็ไม่มี อยากจะให้ เวลาจะทำโครงการแล้วอย่างเงี้ย ให้ถามบริบทของสังคมของเขา ถามบริบทในส่วนที่ความต้องการของชุมชนนั้นว่าเขาต้องการอะไร แล้วเราก็ให้เขามีส่วนร่วม ตราบใดที่เขามีส่วนร่วมมากน้อยแล้วแต่แล้วเขามีส่วนร่วมก็แสดงว่าเขามีความรับผิดชอบในส่วนที่เขาอยากจะทำความสำเร็จมันก็จะยั่งยืน